แล้วได้ยินว่าเกษาไม่มีเซลล์ทำไมคะทำไมคลินิกเราถึงแบบไม่มีเซลล์
คลินิกเกษาเนี่ยนะเป็นคลินิกที่ไม่ใช่คลินิกเสริมความงาม คือเรื่องผมเนี่ยหมอตีในความหมายตัวเองนะ หมายถึงการรักษาโรคมากกว่า คนไข้ที่เข้ามาทุกเคสเนี่ยเราจะให้เจอหมอเป็น priority แรก แต่ละคนปัญหาไม่เหมือนกัน คือบางคนคิดว่าตัวเองหัวล้าน แต่จริงๆแล้วไม่ล้านอะไรเงี้ย คือจะต้องมาคุยก่อน
คือรายละเอียดมันเยอะเนาะบางคนเข้าใจว่าคนอีกเป็นโรคนึงแต่จริงๆเป็นอีกอันนึงอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แค่ว่าให้ยาตัวนี้แล้วจบก็คือให้หมอวินิจฉัยก่อนเป็นอย่างแรก
เหมือนบางคนที่เจอบ่อยก็คือแบบมาถึงปั๊บจะปลูก พอมาเจอหมอที่เกษาบอกปลูกไม่ได้ค่ะอาจจะต้องแบบไปเตรียมผมไปบำรุงก่อน1 ปีเงี้ยคนไข้ก็ ช็อกไปเลยช็อกไปเลย
ใช่
ช็อกแล้วก็หายไปเลย แล้วก็กลับมาใหม่ เพราะว่าเขารู้ว่าสิ่งที่เราพูดนะคะเราไม่ได้ขายของเราเน้นก็คือรักษาโรคจริงๆ
เรายังไม่อยากทำให้อะคือเราจะแนะนำว่าเอ้ยคุณลองบำรุงโดยใช้ยาหรือฉีดกระตุ้นก่อนไหมแค่ดูรูปเนี่ยเหมือนดูรูปผ่านแชทเนี้ย
คล้ายๆกันไปหมด
มันแยกไม่ออกนะ คือคุณจะต้องเข้ามาเพื่อส่องรากผมมาคุยถึงปัญหาเชิงลึกก่อนว่าต้องแก้ยังไง
แล้วก็เรื่องประเด็นเรื่องราคานะคะ บางทีบางคนก็จะเข้าใจเอ้ยต้องเจอเซลล์เท่านั้นถึงจะรู้ราคา แต่ว่าปลูกผมหรืออะไรเงี้ยราคามัน standard ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบว่าจะต้องมาคุยกับเซลล์คือคุยกับหมอเรารู้ว่าเราต้องการอะไรหมอก็แจ้งราคาไปแล้วก็กลับไปตัดสินใจได้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความสบายใจนะคะ เพราะว่าเราอยากให้พื้นที่ของเกษาเนี่ยเป็นพื้นที่แห่งความสบายใจ คนไข้มารักษากลับไปแล้วมีความกังวลอยากกลับมาได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย มาถึงก็ได้เจอคุณหมอ
คือมายังไงก็ได้เจอหมออยู่แล้วยกเว้นหมอไม่อยู่ <laughs> คือหรือบางคนเนี่ยมา consult แล้วขอกลับไปตัดสินใจก่อนเราก็ให้กลับไปตัดสินใจนะ เราไม่มีการที่จะแบบจ่ายเงินชั้นวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
โดนลากโดนลาก
อะไรอย่างเงี้ย
โอเคก็คือความสบายใจนั่นเอง
ใช่ค่ะ